กระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2567 วันนี้เวลา 20:26 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2567 ณ หอประชุมอนุสรณ์ 100 ปี คุณย่าประสาทรักเลี้ยง มหาวิทยาลัยพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ถวายปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ 13 รูป พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 9 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี รวมจำนวน 714 คน มหาวิทยาลัยพิษณุโลกตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 เริ่มต้นจากการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ชื่อวิทยาลัยพิษณุโลก เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนในเขตภาคเหนือตอนล่าง และเพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจ ต่อมาในปี 2554 ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยพิษณุโลก โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นั้น จะถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ มีความคิดและมีสติปัญญา สามารถนำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมานำมาใช้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ซึ่งในปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาการต่างๆ มีอยู่อย่างแพร่หลาย ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจะต้องหมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พร้อมทั้งข้อมูลการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตลอดจนความก้าวหน้าของโลกปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษามาประกอบสัมมาชีพ และสามารถดำรงอยู่ร่วมกันในสังคม ตลอดจนประเทศชาติอย่างเป็นสุขสืบไป พระอนุวงศ์และองคมนตรี